แต่ว่าคนขายน่ารักจริงๆนะ
ใช่ได้ เนี่ยหมดร้านแล้วเนี่ย
เนี่ยลุงคนขายน่ารักอยู่
หมดแก้วแล้ว นะ
คนขายน่ารักอยู่
มึงนี่โอ้โหนี่เจ้าชู้ชิบหายบ้านี่
ไม่ใช่เรา คนชม
บอกเขามีผัวแล้วมึงก็ยังจะ
คือชมว่าน่ารักเราไม่ได้แบบว่าเจอจะไปเจ้าชุงเจ้าชู้ด้วยลุง
เขาจะโชว์กระเจียวเรืองแสง
เหี้ย
เขาจะโชว์
มึงก็ไว้หน้ากูว่าเหี้ยกูมานั่งแดกทุกวันเนี่ยไอ้สัตว์
ผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ ถ้าลุงติดต่อผมว่าเขาชอบผมเนี่ย
ไม่แต่มึง ไม่แต่มึงชอบอะมึงชอบนะบอกเลย
ชอบ
เดี๋ยวบอกให้
เดี๋ยวผมจะได้มาใหม่ๆ เขาไปไหนแล้วลุง
หัวเรียกเข้าไปแล้ว
ไม่มีผัวหรอกแหมยังเรียนอยู่
เออ
หน้าตาอ่อนๆลุงจะ5
ไม่รู้
โมงแล้วเดี๋ยวผมกลับก่อนแล้วกัน
เราจะ5 โมงแล้วเหรอ เอาจะกลับไปละ
กลับแล้วไม่มีอะไรให้นะ
เฮ้ย กินข้าวมานี่
ฮะ
เดี๋ยวให้เมียนำมาข้าวเลี้ยง
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวติดฟิวเจอร์นะ
ฮะ
ฟิวเจอร์พ่อไอ้เหี้ย
เขาเรียกอะไร เคอร์ฟิว
เขาเรียกเคอร์ฟิว
ไอ้เหี้ยฟิวเจอร์จะไปห้างหรือไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรฟิวเจอร์
กูก็ตอนแรกเดี๋ยวตอนแรกกูก็คิดว่าติดฟิวเจอร์อ๋อหน้าฟิวเจอร์มันจะติด
เออกูก็ว่าห้างฟิวเจอร์อะไรอ่ะ
พูดผิด ติดเคอร์ฟิว
เนี่ยฟิว
เคอร์ฟิวก็ว่าเคอร์ฟิว
เฮียฟิวเจอร์ฟิวเจอร์มันอนาคต
5 โมง
อันนี้5 โมงแล้วลุง
เฮ้ยบ้าน ไม่แน่รถติด
ก็เดี๋ยวมันก็ต้องเผื่อแวะ
แล้วนี่
ปรุงแวะปั๊มแวะหาสาวๆบ้างนี่ผม
ตามสบาย
จะโชว์แต่เรืองแสงอย่างเดียวเลย
เรื่องแสงไอ้เหี้ย
อย่างว่าเรืองแสง
ลุงว่ากันไม่ได้นะ
กูใช้นี่แม่งโชว์ใครไม่ได้เลยเนี่ย
ทำไมอ่ะมันไม่ลุก
มันไม่ลุก
มีไหมไอยาลุกอะมีไหม
ไอ้
มี
ถาม
จะถามหน่อยมียาป่ะ
เดี๋ยวผม มีเดี๋ยวผมติดต่อแม่ลีน่าจังให้
วันหลัง โอ้โห
เขาให้ยาผมมาสุดยอด
นี่มันแข็งไหม
พี่ ตี
วันหนึ่งนี้24 ยกนะ ผมเนี่ย
เดี๋ยวเยี่ยวเหรอ
เยี่ยวแล้วพี่
เวลากินยาตัวเนี้ยไปนะ12 นิ้วคือละ24 ยก
มึงอธิบายดีๆสิกูงง
เอานะเดี๋ยวติดต่อยานี้แล้วลงจะแต่ลงนี้อาจจะไม่เท่าผมก็ได้นะ
เฮ้ยเอาจริงนะจริงนะจริงนะ สนใจสนใจ
ลงนี้อาจจะสัก5 นิ้ว
กูกี่นิ้วช่างแม่งเถอะ
โอ้ทุก
เอา
นี่
ก็อาจจะได้คืนก็อาจจะได้คืนหนึ่ง2
มาเลยเอามาเลย
ยก 3 ยก
โอ้พอแล้ว
นั่นแหละได้แล้วพอแล้ว
แต่ว่าจะไม่เหมือนผมนะ
ตรงๆกูยี่24
พอแล้ว
ยก
ผมนี่24 ยก
ไม่ธรรมดานะพี่ตี นี่ไปยืนเยี่ยวกลางทุ่งนานกบินมาจิกอ่ะนกบินมาจิกอ่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะลุง
จริงๆเออ
เดี๋ยวผมติดต่อให้ ยาสุดยอดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมาให้เดี๋ยววันนี้กลับก่อนแล้วลุงผมขี้เกียจพูดมาก
ไม่ เวลาเยี่ยวมันจะไม่พ้นปลายนิ้วโป้ตีนไง
เนี่ย5 โมงแล้วลุงผมไม่มีอะไรให้นะนี่ของผมนะ
แต่เดี๋ยว
เอาไป
ใครจะกลับ
นี่มึงใจดำมึงจะไม่
ผมจะกลับ
อ้าวแล้วเดี๋ยว
นี่พี่หญิงก็มาให้ลุง
อ๋อ
แล้วลุงก็มอบให้ผมแล้วกันนะ
เดี๋ยวเราลองคิดกัน
ผมอุตส่าห์มาเยี่ยมเยือนเนี่ย
ไว้ไปหนึ่ง
อันนี้ให้ผมนะ ทุกคนเป็นพยานนะที่ลุงให้ผมนะ
แต่พี่ตีจะกลับก่อนนะ
ขอบคุณมากๆขอบคุณ
กลับก่อนนะพี่
ขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมาก
มากๆเดี๋ยวผมกลับก่อนเพราะติดเคอร์ฟิว
ได้ครับ
ไปปิดกล้องได้แล้วไป
พี่เอ้าเดี๋ยวใครจ่ายค่ากาแฟใครจ่าย
ฮะ เฮ้ย ใครจ่ายอ่ะ
ฮะเอาเหรอ
ใครจ่าย ใครจะเลี้ยง
พี่เหยินเลยไหนๆเขาเอาของเรามาฝากเลยนะ
ให้ผมจ่ายให้
อันเนี้ยเขาฝากลงแต่เขาไม่มีอะไรฝากผมเลี้ยง
เออ
อ๋
กาแฟผมแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
อได้พี่
แต่อันนี้ลุงเอาให้ผมแล้ว
โอเค รู้เรื่อง ผมจ่ายเอง
นี่ไงน้องมาแล้ว
ครับกินก็ไม่ได้กินเอาของมาฝาก
เออ
ให้ผมจ่าย
ถูกต้อง
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
แล้วก็บอกน้องกันด้วยนะ
เก็บกับพี่
บอกไม่ใช่ติดกับพี่บอกว่า
พี่ตีชอบ
ติดต่อ พี่ตี๋ที่ไหน
ได้พี่ตีเขาเรืองแสง
เอาเลย
ไป ไปแล้วลุงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาปิดกล้องเลย
ไปไปไป เดี๋ยว ติดฟิวเจอร์มึงไงเฮีย
ไปแล้วไปแล้ว เคอร์ฟิว
เออเคอร์ฟิว
ไป ปิดกล้อง
ไป
โอเค